สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดียามมะแลงครับผม สวัสดียามเย็นๆ นะครับผม สวัสดียามแลงๆ พี่น้องนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม นะครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ นะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน บรรยากาศดีๆ ครับผม บรรยากาศดีๆ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง บรรยากาศ ตะเว็นตกดินแล้วนะครับผม ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศถ่ายทอดสดให้ชมนะครับผม บรรยากาศดีๆ นะครับผม บริเวณนะครับบ้านนะครับผม บริเวณบ้านของเรานะครับ มาชมดอกพวงคามครับ ดอกพวงคามสวยๆ นะครับผม ดอกพวงคามนะครับ พี่น้อง สวยงามนะครับผม สวยงามมากนะครับ สำหรับดอกพวงคามครับผม สีสัน สีสันสวยงาม เวลาพลบค่ำ เวลาค่ำๆ นะครับผม ชมดอกพวงคาม ถ้าเป็นตอนเช้านี่จะงามแฮงพี่น้องนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ เพราะว่ารับแสงหมอกนะครับ รับหมอกนะครับ น้ำหมอกครับผม น้ำหมอกนะครับ จะสวยงาม สวยงามมากกว่านี้นะครับทุกคน ครับผม สวยมากนะครับ ครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องนะครับผม สวยงามนะครับทุกคน ดอกพวงคามสวยๆ